tukta saowsuphan channel นะคะ เรามาดูกันว่าเขาทำอะไรกันนะคะ โอ้กระเป๋าผ้าคามสวยๆเลย กระเป๋าผ้าคามสวยๆค่ะ
อยากใส่บ้างค่ะจะได้หน้าเด็กอะทำไงคะป้าสวย
ว้าว
ให้เลยค่ะ
ว้าว
ได้เลยได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ป้าสวยใส่ไงใส่ไงคะ
สวัสดีค่ะป้า
บิดได้บิดได้ค่ะบิดได้
บิดได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ให้เลย
ให้เขาก่อนได้ก่อนใช่ไหมคะ
ไปเลย
เอ้ ย
ป้าค่ะ
ไปค่ะตามกระเป๋าไปค่ะ
หัวหน้า
ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ
กี่ใบครับเนี่ย
ตาม
52ใบค่ะ
50เท่าไหร่นะ
52ใบ
52ใบโอ้โห
ไม่หวยนะคะ
52ใบไม่หวยด้วยนะ
52ใบ
นี่นะคะป้าสวยก็เอานี่มาให้นะคะ
วันนี้จะหมดเลยหรือเปล่าเรามาลุ้นกันนะครับ
นี่ค่ะ เยอะเลย กระเป๋าเยอะเลยค่ะ กระเป๋าสวยๆนะคะ ใครสนใจ สั่งได้นะคะ ที่เพจลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะคะ นี่ค่ะ
ค่ะเราขึ้นค่ะทำไมยัง
ยัง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
นะฮะ
กระเป๋าผ้าคามนะคะ สวยมาก
มีป้าแตนมีขายค่ะ เราจะดีไซน์อย่างดีนะใส่
โอ้สวยมาก
บัตรประชาชน
ป้าสวยเป็นคนที่รักสุขภาพด้วยไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เต้นอาราบิกไหมคะ
เป็นครูค่ะ ครูแอโรบิกค่ะ
ว้าวว่าแล้วทำไมหุ่นถึงได้ดีขนาดนี้
ค่ะ ขออนุญาตใส่แว่นตานะคะ
เนี่ยค่ะ
ชุด
กระเป๋าผ้าคามเราจะสวยค่ะ
นี่นะคะ
ใช้ดี
ชุดสวยด้วยค่ะ
ใส่ขออนุญาตใส่แว่นตา
โอ
เนี่ย
้นี่จัดเต็มเลยนะคะวันนี้
ก็จะหิ้วได้
แฟชั่นเลยนะคะ
นี่ค่ะ
หิ้วได้นะคะหิ้วได้
อันนี้ลูกประมาณเท่าไหร่คะ
แล้วก็สะพายได้ ข้างในก็จะใส่ได้เยอะนะคะใส่ได้เยอะมาก
อเนกประสงค์เลยนะคะ
ท่านผู้หญิงก็จะสังเกตตุ้มหูนะคะตอนนี้
ราคา
ตู้ก็ไม่แพงค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะราคาเท่าไหร่คะ
ราคาเท่าไหร่คะ
กระเป๋าถามป้าแตนได้ค่ะป้าแตน
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ตามป้าแตนนะคะเพราะ
โอเค
อันนี้เราต้องไปทำ
ว่าทำให้ป้าแตนขายอย่างเดียว
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะเราจะเย็บให้ป้าแตนขายอย่างเดียว อย่างชุดนี้ก็ป้าแตนก็มีสั่งมาขายนะคะเฉพาะกางเกงก็ได้เฉพาะ
สวย สวย
โอ้
เสื้อก็ได้
อ๋อค่ะ
สวยนะคะชุดนี้
ค่ะเฉพาะ
สวย
ค่ะ
กางเกงก็ได้
ค่ะ สวยค่ะ
มีขายนะคะ แล้วเดี๋ยวนี้มีลายพระราชทานเราจะแต่งลายพระราชทานใส่ตรงนี้
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ
สวยมากค่ะ
ยังไงก็ติดต่อป้าแตนนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าสวย
ไหนดูดิดูดิ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
เฮ้ยเอาขึ้นสูงมัน ยังไงไม่รู้
ทำยังไง
ต้องปิด
ทำยังไงมาแต่งให้หน่อยมาแต่งให้หน่อย
ปิดตรงนี้หน่อย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ